สำหรับ Trader ที่เทรด TFEX SET 50 ด้วยโปรแกรมเทรด MT4 นะครับ และเป็น Trader ที่ไม่รู้ว่าเราควรจะตั้ง Stop loss ที่จุดตรงไหน และหากเราเป็น Trader ที่ตั้ง risk reward เอาไว้ว่าเราจะยอมเสียครั้งละ 1% หรือ 2%เนี่ย เราควรจะเปิดกี่สัญญา วันนี้พี่แดงมี indicator ตัวหนึ่งที่จะมาช่วยคำนวณให้ Trader อย่างเราเนี่ยทำงานสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าเราจะต้องเปิดกี่สัญญานะ และควรจะตั้ง Stop loss ที่ตรงไหน คลิปนี้พี่แดงมีคำตอบให้ครับ ก่อนที่พี่แดงจะแจก indicator เนี่ย ตัว indicator ตัวนี้มีสิ่งที่จะต้องใช้ก็คือ ATR ATR เนี่ยเป็น indicator หรือตัวชี้วัดอีกประเภทหนึ่ง พี่แดงจะอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือ ATR เนี่ยสมมุติว่าเราเห็นแท่งเทียนนะครับ อันนี้ที่ time frame 1 ชั่วโมง TFEX SET 50 Series M นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าพี่แดงวัดระยะนะครับ จะเห็นว่าแท่งเทียนตัวนี้เนี่ยจะมีความยาวในการระยะในการเหวี่ยงเนี่ยมากสุดก็คือ 2.8 จุด เพียงแต่ว่าในระบบ MT4 เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเป็น 2.8 มันจะขึ้นเป็น 28 tick size เพราะว่าใน 1 จุดของ TFEX SET 50 เนี่ยมันจะมี 10 จุดย่อยๆ ถูกไหมครับ ก็คือเวลา TFEX ขึ้น 1 จุดเนี่ยมันจะเป็น 1.1 1.2 1.3 1.4 เพราะฉะนั้นในตัว MT4 เนี่ยจุดที่พี่แดงวัดนี้คือขึ้น 2.8 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะแทนด้วย 28 tick size ก็คือตัวเลขตรงกลางนั่นเอง พอมาดูแท่งสีเขียวนะครับ แท่งสีเขียวเนี่ยพี่แดงกดเมาส์แล้วก็ลากลงมา ความสูงสุดของแท่งตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 58 tick size หรือ 5.8 จุดนั่นเอง ก็คือมีการวัดระยะสูงสุดแล้วก็ต่ำสุด ก็คือระยะที่กราฟแท่งเทียน 1 แท่งเนี่ยจะเหวี่ยงได้ พี่แดงวัดแท่งที่3เนี่ยคือ 71 จุด สังเกตว่าแท่งที่1เนี่ย28 50 กว่า 70 กว่า แต่ว่าแท่งที่เหลือเนี่ยมันจะสั้นๆ ก็คือประมาณสัก 19 tick size นะครับ แท่งถัดไปก็ประมาณสัก 23 tick size คราวนี้ ATR คืออะไร ATR เนี่ยสมมุติว่า ATR 14 เขาก็จะนับแท่งเทียนย้อนหลังกลับไปเนี่ย14 แท่ง แล้วก็นำค่าต่างๆเนี่ยมาบวกบวกบวกกันทั้งหมดเลย แล้วก็หาร 14 เพื่อจะได้เป็นค่ามาตรฐานตรงกลางนะครับ สมมุติว่าหารออกมาได้เท่าไหร่ ตรงนั้นเขาเรียกว่า 1 ATR ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยของแท่งเทียนที่เรากำหนดย้อนหลังเนี่ยว่ากี่แท่ง Trader หลาย ๆ ท่านก็เลยจึงนำเอาค่า ATR เนี่ยมาไว้สำหรับการตั้ง Stop loss พี่แดงสมมุตินะครับว่ากราฟในลักษณะนี้เนี่ยเราจะมองว่าเป็น sideway ก็ได้ถูกไหมครับ ก็คือเรากำลังรอเลือกทาง แต่ถ้าสมมุติว่าเรามองตรงนี้ก็คือจุดต่ำสุด แล้วก็ตรงนี้จุดสูงสุดถูกไหมครับ อันนี้จุดต่ำยกสูงขึ้น มันก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปได้ เช่นเดียวกัน คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองว่าณเวลานี้นะครับ ตลาด TFEX SET 50 มันยังไม่เปิด เรามองว่ามันมีแนวโน้มที่จะขึ้น มันผิดทางลงมาค่า 1 ATR เราพร้อมจะ stop loss มันไหม แต่ในความคิดพี่แดงนะครับ ค่า 1 ATR เนี่ยมันเสี่ยงมากไป มันมีโอกาสที่กราฟมันจะเหวี่ยงลงแล้วก็ไปต่อก็ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถตั้งค่า ATR ที่ 1.5 เท่า อันนี้คือค่ามาตรฐานที่ Trader ส่วนใหญ่เขาจะใช้กัน ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามองว่ามันเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ปรากฏว่ากราฟมันลงมา แล้วก็เกินค่าเฉลี่ย ATR ของมันเนี่ยที่ 1.5 เท่า แสดงว่ามีแนวโน้มว่าเราจะคิดผิดละ เพราะฉะนั้นเรายอม stop loss ไปเลยดีกว่า อันนั้นคือหลักคิดในเรื่องของ ATR เราจะมาใช้ indicator ตัวหนึ่ง ชื่อว่า EG Money Management Indicator ซึ่ง Indicator ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่แดงจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอ พี่แดงจะใส่ไว้ที่บล็อกนะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอ พี่แดงจะอัปโหลดเอาไว้ที่ OneDrive นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมา พอดาวน์โหลดมาปั๊บเนี่ย ให้เรามาใส่โดยการ Copy นะครับ ไปที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ แล้วก็ไปที่ MT4 MQL4 นะครับ แล้วก็มาที่ Indicator แล้วเราก็วางลงไปตรงนี้ วางไปตรงนี้แล้วกดปิดหน้าต่างเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนมาที่หน้าต่าง Navigator นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Indicator แล้วก็ Refresh 1 ครั้ง พอ Refresh ปุ๊บ Indicator ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในให้เราใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า EG Money Management Indicator นะครับ วิธีการใช้งานก็คือพี่แดงดับเบิลคลิกเข้าไปเลย พอดับเบิลคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะมีหน้าต่างนะครับ Input ตรงนี้ให้เราตั้งค่า Input ตรงนี้เนี่ยเขาจะคำนวณให้เรามีอยู่ 3 รายการนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาจะคำนวณจาก balance ของเรา อย่างอันนี้เป็นพอร์ต demo ซึ่งพี่แดงลงเอาไว้ที่ 1 ล้านบาท เขาก็จะคำนวณจาก balance ของเราก็คือ 1 ล้านบาท โดยคิดเป็นสมมุติว่าเรายอมสูญเสียได้ที่ 1%เขาก็จะคิดที่ 1%ของ 1 ล้านบาท เพราะว่า balance ของเราพี่แดงยังไม่ได้มีการเปิดออเดอร์นะครับ กับตัวที่2เราดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเขียนเอาไว้ว่า free margin free margin หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าสมมติว่าเรามีการเปิดออเดอร์ไปแล้ว มันจะมีการดึง margin ของเรา อย่างตอนนี้ TFEX SET 50 เนี่ย จะมีการ 1 สัญญาจะมีการดึง margin ไปหมื่นกว่าบาท นั่นหมายความว่า free margin ที่เหลือของเราเนี่ย เราเปิดไป 1 สัญญา สมมุติว่ามันยังได้กำไรขาดทุนเป็นศูนย์นะครับ แต่ดึง margin เราไปแล้ว10,000นั่นหมายความว่า free margin ของเราก็จะเหลือที่ 990,000 บาท เขาก็จะคำนวณจาก free margin ที่เหลือของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ equity equity เนี่ยหมายความว่าเรามีการเปิดออเดอร์ค้างเอาไว้มีกำไรขาดทุนที่ยังไม่ปิดออเดอร์เนี่ยเขาก็จะคำนวณเฉพาะไอตัว equity ที่เหลือของเรานะครับ ตรงนี้แล้วแต่ละท่านเลยว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับ อันนี้พี่แดงสมมุติที่ balance เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการเปิดออเดอร์ใดๆนะครับ แล้ว risk ที่เราต้องการเนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเราพิมพ์ว่า 0.01 ก็คือเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงได้ 1%หมายความว่าถ้าเราเทรดปั๊บเนี่ยในทุน 1 ล้านบาท แล้วเราสูญเสียเงินที่ 10,000 บาทเนี่ยเราจะ stop loss เลย ก็คือเขาจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราตรงนี้แล้วแต่เรากำหนด ในส่วนของ stop loss ตรงนี้เนี่ย เขาจะใช้ ATR point นะครับหรือเราจะ fix จุดก็ได้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราไม่ใช้วิธีการคำนวณด้วย ATR ก็ได้ครับ เราก็แค่วัดระยะครับ เราวัดระยะจากจุดตรงนี้แล้วก็มาถึงจุดตรงนี้เนี่ยว่ามันกี่จุด แล้วเราก็มาใช้ fix point ตรงนี้แทน อันนี้ก็คือในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้ ATR แต่เราอยากจะรู้ว่าเนี่ยถ้า stop loss ของเราอยู่ที่ปลายไส้ตรงนี้นะ แล้วเราลงมานิดนึงเนี่ย แล้วระยะเนี่ยตรงนี้มันห่างกันสมมติประมาณ 10 จุดหรือ 100 tick size เนี่ยเราก็ใช้ fix point ตรงนี้แทนก็ได้ แต่เราต้องไม่ลืมนะครับ ตรงนี้คือ fix point นะ ไม่ใช่ fix จุดนะครับ เป็น tick size เลยนะครับตอนนี้พี่แดงใช้ ATR ก่อน แล้ว ATR เนี่ยเราจะใช้ค่าที่เท่าไหร่ ค่ามาตรฐานเนี่ยเขาจะให้มาที่ 14 เนื่องจากว่า indicator ตัวนี้มันเป็น Forex เนาะ Forex มันจะเทรดกันแล้วก็ใช้ค่า 14 เนี่ยค่อนข้างมาตรฐานละ เพราะฉะนั้นพี่แดงมาเทรดที่ตัวประเทศไทย พี่แดงใช้ 10 10 เนี่ยแทนค่าว่าเราเทรด 2 อาทิตย์นะครับ เทรด 2 อาทิตย์ก็คืออาทิตย์ละ 5 วันทำการนั่นเองนะครับ ค่า ATR period ตรงนี้เนี่ย อย่างที่พี่แดงบอก ถ้าสมมุติว่า 1 ATR เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นค่า standard ที่วัดได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย Trader จะตั้ง stop loss เอาไว้ที่ 1.5 เท่าของ ATR ถ้าหากว่าเรามองว่า 1.5 เท่าเนี่ย มันยังใกล้เกินไป เราก็ตั้งเป็น ATR 2 เท่า มันมีแนวโน้มที่จะหลุดได้แล้ว ถ้ามันเกินจากนี้เนี่ยแสดงว่าเราพลาดมากๆแล้ว ลองนึกภาพตามที่พี่แดงบอกตอนแรกนะครับ เรามองในทิศทางขาขึ้น ถ้าวันนี้มันเหวี่ยงลงมาถึง 1.5 ATR เนี่ย ก็แสดงว่ามันเหวี่ยงแรงมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ แล้วที่สำคัญเหวี่ยงมาผิดทางกับที่เราคาดเอาไว้ นั่นหมายความว่าเราควร stop loss ได้แล้ว ในกรณีที่ใช้ ATR นะ แต่ถ้าเราใช้ fix point ก็โอเค ไม่มีปัญหา เราตั้ง fix point ตามที่เราต้องการได้เลย สี อันนี้ก็คือปรับตั้งสีได้ตามต้องการ เอาละ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จหมดแล้ว พี่แดงตั้งแบบนี้นะ 10ใช้ ATR 10 แล้วก็ที่ 1%แล้วก็ ATR 1.5 เท่า พอเรากดโอเคเข้าไป สังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ จะเขียนว่า ATR 10 ก็คือค่าที่พี่แดงตั้งเอาไว้ 10 แท่งเทียนย้อนหลัง มันจะได้เท่ากับ 60 จุด 60 จุดตรงนี้เนี่ย 60 tick size นะครับ ตรงนี้เป็นค่า ATR 1.5 แล้วนะ ไม่ใช่ ATR 1 นะ เป็น ATR 1.5 พี่แดงลองเอางี้ ลองลากประมาณ 60 มันประมาณไหนนะครับ อันนี้ 49 นะ เรา double click ที่เส้นครับ เราลากลงมาเพิ่มก็ได้ ลองดูซิ 60 มันประมาณไหน อันนี้ 59 ใกล้เคียงแล้วนะครับ พี่แดงยอมรับได้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ข้างบนนี้ก็ประมาณ 60 หรือเปล่า 58 อ่ะ สมมุติพี่แดงยอมรับได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือนี่คือค่า ATR 1.5 ถ้า ATR 1 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 แท่งเนี่ย ความเหวี่ยงของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้ 1.5 เท่า อันนี้ 1.5 เท่า นั่นหมายความว่าถ้าพี่แดงมองว่าตรงนี้จะเป็นทิศทางขาขึ้น ถ้ามันลงต่ำลงมาจนถึงตรงนี้ปุ๊บ พี่แดงจะยอม stop loss นั่นหมายความว่า 60 จุดนะครับ 60 จุดตรงนี้เนี่ยเราจะ stop loss ที่ 1%คิดง่ายๆครับ 1 จุดของ TFEX มีส่วนได้ส่วนเสียกำไรขาดทุนอยู่ที่ 200 บาท ตรงนี้เนี่ยมันเท่ากับ 6 จุด 200 บาทต่อ 1 จุด 6 จุดก็คือ 1,200 1,200 คูณ 8 นะครับ ก็เท่ากับ 9,600 บาท นั่นหมายความว่าถ้าเราถูก stop loss ตรงนี้เนี่ย เราจะถูก stop loss ที่ 9,600 บาท ถ้ามันเป็น 9 สัญญาเนี่ย มันก็จะเกิน 10,000 ถูกไหม มันจะไม่ใช่ 1%ตัวนี้เนี่ย จากที่พี่แดงลองปั๊บเนี่ย เอามาใช้กับ TFEX SET 50 บ้านเราได้ จริง ๆ มันมีตัวอื่นที่พี่แดงเคยแชร์ในเรื่องของการคำนวณ lot size lot size มันเป็นของ Forex เนาะ จะชื่อ indicator ว่า post size ตัว post size เนี่ยมันจะเป็นคำนวณในเรื่องของ Forex ซึ่งตรงนั้นแม่นแล้วก็มีข้อมูลต่างๆ มากขึ้น แต่พอเอามาใช้กับ TFEX SET 50 เนี่ย ตัวเลขมันไม่ตรงครับ แต่ตัวเนี้ย EG Money Management ตัวนี้มันตรงนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ ATR เป็นตัวกำหนดจุด stop loss ให้กับเราได้ หรือไม่งั้นเราก็ใช้ fix point เลย ถ้าเรา fix point เราบอกว่าเนี่ยมาถึงจุดนี้เราจะ stop loss ถูกไหมครับ สมมุตินะ ก็คือมาย่อตามนี้ แล้วเราก็วัดเลยครับ จากตรงนี้มาเนี่ย109 จุด 109 จุด tick size นะครับ แล้วเราก็มาตั้งค่า indicator ว่าเราจะเอา fix tick size ตรงนั้นแทนก็ได้เหมือนกันสำหรับ Trader TFEX SET 50 พี่แดงมองว่ามีประโยชน์มาก อย่างแรกคือเราจะต้องมองหาทิศทางให้ถูก ถ้าสมมุติว่ามันถูก เราก็ได้กำไร take กำไรไปที่ 1.5 เท่าก็ได้ หรือถ้ามันผิดอย่างน้อยเรามี stop loss กันเอาไว้ว่าเราจะยอมสูญเสียไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของเรา ถูกไหมครับ แน่นอนว่าถ้าหากเราเทรดด้วย risk reward ratio ปั๊บเนี่ย เราเอาตรงนี้ 1 เท่า เราก็ควรที่จะ take กำไรอย่างน้อย 1 เท่าขึ้นไปนะครับ 1 เท่าขึ้นไป เพื่อที่ว่าเราจะได้กำไรในระยะยาว พี่แดงสมมุติเรื่องของกำไรตัว risk reward ง่ายๆนะครับ เหมือนการโยนหัวโยนก้อยอะครับ โอกาส 50-50 ในการที่จะเกิดหัว 50 เกิดก้อย 50 แต่ถ้าสมมุติวันนี้เราบอกว่าเราใช้ risk reward เข้าไปช่วย หมายความว่าถ้าเราเกิดหัวเนี่ยเราจะได้เงิน 2 บาท ถ้าเราเกิดก้อยเราเสียเงิน 1 บาท ทุกครั้งที่เกิดหัวเราได้ 2 บาท ทุกครั้งที่เกิดก้อยเราเสียเงิน 1 บาท เพราะฉะนั้นเราจะได้ 2 เสีย 1 ได้ 2 เสีย 1 ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนโยนเหรียญ เราจะทำไงครับ เราจะโยนให้บ่อยมากขึ้นถูกไหม เพราะว่าทุกครั้งที่โยนเนี่ยเวลาเสียเราเสียแค่ 1 บาท เวลาได้เราได้ 2 บาท เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้เราเทรดด้วย risk reward เนี่ยทำไปเรื่อยๆ ฝึกในการมองจังหวะ ไม่ต้องไปกังวลครับ เพราะระยะยาวเราจะได้กำไรแน่นอน มันอาจจะช้าบ้าง เพราะมันในช่วงแรกเราอาจจะมองทิศทางผิด แต่ถ้าสมมุติว่าเรามองทิศทางถูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆกำไรมันจะค่อยๆ โตแบบ exponential ถ้าหากว่าเราเทรดด้วยอัตราส่วนที่ 2% อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับสามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง www.fitmoney.pro นะครับมีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลยเอาละครับช่วงนี้พี่แดงก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรมากมายเพราะปิดเทอมครับปิดเทอมตอนแรกก็นึกว่าจะโล่งจะสบายที่ไหนได้ครับเด็กๆมีเรียนติวเข้มเพื่อที่จะเข้าเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็พอดีลูกชายพี่แดงเขาก็เปลี่ยนสายด้วยจากที่เรียนมาทางด้าน AI คอมพิวเตอร์นะก็จะเปลี่ยนเป็นสถาปัตย์แทนเพราะฉะนั้นพี่แดงก็เพิ่งรู้ครับการเรียนการสอนปัจจุบันเนาะถ้าเราจะเรียนทางสถาปัตย์มันก็ต้องมีรอบพอร์ตก็คือโอ้โหต้องไปสะสมพอร์ตเรียนรู้ในเรื่องของการทำพอร์ตตรงนี้ให้มากที่สุดด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าปิดเทอมก็ไม่ค่อยได้ปิดหรอกครับเหมือนเรียนทุกวันเลย <laughs> นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับสวัสดีครับ